ครอบครัวของนายดวงเพชรพรหมเทพหรือน้องดอมหนึ่งในทีมหมูป่าอคาเดมี่ได้เดินทางมารอรับอัฐิของลูกชายที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะซึ่งมาถึงไทยแล้วโดยนายเกียรติศักดิ์เสนาเมืองประธานมูลนิธิซิโก้เป็นผู้นำอัฐิจากประเทศอังกฤษกลับมาประเทศไทยค่ะ ทางครอบครัวนั้นจะนำอัฐิของน้องดอมไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดเชียงรายในช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะต้องรออัฐิ ตอนแรกคิดว่าจะต้องรออัฐิหลายวัน ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ที่โน่น ก็ช่วยเหลือ จะได้ นำน้องดอมกลับมา วันนี้นะ ก็วันนี้ก็ถึงมือคุณแม่แล้วนะก็คุณแม่ก็จะได้สบายใจ นะเพื่อจะได้ทำบุญให้กับน้องดอมต่อ
โค้ชซิโก้บอกว่าครอบครัวของน้องดอมนั้นมีความประสงค์ไปประกอบพิธีฌาปนกิจที่ประเทศอังกฤษนะคะเพราะว่าน้องดอมเล่นฟุตบอลที่นั่นมีกงสุลใหญ่เป็นเจ้าภาพมีเอกอัครราชทูตประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เจ้าหน้าที่จากวัดพุทธประทีปลอนดอนที่มาร่วมพิธีค่ะ